สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้ก็หน้าสดหลังล้างหน้าก่อนนอนนะคะ นี่คือหน้าสดจริงๆของเอิญนะคะ โอเค วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่ากลางคืนทาครีมอะไร ตัวแรกค่ะ เซรั่ม whitening เซรั่มวิเศษของเรา บีบลงหลังมือ หยดหนึ่งก็พอนะคะ ถ้าไม่กลัวเปลือง แต้มไปเลยนะคะให้ทั่ว คอไม่พอต้องทาคอด้วยนะคะ อย่าลืมบำรุงคอเด็ดขาดนะคะ โอเค แล้วก็ทา ใช้นิ้วนางนะคะ เกลี่ยครีม เกลี่ยเซรั่ม
โอ๊ยโอ๊ยพ่อจะตกแล้ว
นี่ แล้วก็เอิญชอบตบๆอย่างเงี้ย ให้มันซึม ตบเบาๆนะคะ โอเค พอเซรั่มซึมแล้ว แป๊บนึงนะคะ พอเซรั่มซึมแล้วก็ตามด้วย night cream นะคะ ก็คือทาหอยก่อนนอนนั่นเอง โอเค เมื่อหอยทาเนื้อหน้านิ่มมาก นี่นะครีมก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้เลย ใสๆ นะคะ แปะไว้อย่างนี้นะคะ ทาหอยก่อนนอน ทำให้หน้าอิ่มน้ำ ฉ่ำวาว ใครเป็นสิวเป็นรอยแดงอ่ะ ก็จะช่วยให้แบบหน้าดีขึ้นนะคะ ค่อยๆนวด กลิ่นหอมนะคะ โอเค เกลี่ยทั่วเลย นี่คือทาหอยก่อนนอนนะคะ โอเค ตื่นมาหน้าก็จะใสแล้วก็นิ่ม อือฮึ โอเคค่ะ เรียบร้อย นี่ก็มาทาครีมก่อนนอนให้ดูนะคะ ในเซตหน้าใสนะจ๊ะ บ๊ายบาย ตื่นมาหน้าใสเลย